สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ Safety Index Future นะคะ เมื่อวันศุกร์ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส หนึ่งหก เนี่ยร่วงลงกว่า สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ จุดนะคะ ปิดไปที่ระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า จุด ทั้งนี้เนี่ยก็เป็นแรงกดดันจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนนะคะ ซึ่งน่าจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจโลกในปีนี้นะคะแล้วก็มองว่าในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นบวกเข้ามาใหม่ๆนะคะ โดยในส่วนของนักทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันเนี่ยมีโอกาสที่จะขายออกมาในตลาดหุ้นได้ต่อเนื่องนะคะ ในระหว่างที่จับตาผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เอง ซึ่งคาดว่าจะออกมาไม่ได้สดใสนักนะคะ แล้วก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับ เอ็น พี แอล ที่อาจจะเพิ่มขึ้นรวมถึงสินเชื่อที่น่าจะยังอ่อนแออยู่นะคะ ในส่วนของตลาดภูมิภาคในช่วงเช้านี้นะคะ ก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตลาดบ้านเราเนี่ยเปิดลบตามนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่ามกลางปัจจัยลบทั้งในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ดิ่งลงทำจุดต่ำสุดในรอบ สิบสอง ปีต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่มีการยกเลิกในส่วนของการแซงชั่นของอิหร่านนะคะ แล้วก็ทำให้อิหร่านมีโอกาสจะส่งออกน้ำมันเพิ่มมากขึ้น โดยในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นได้ถึง ห้าแสนบาร์เรลต่อวันนะคะ ในช่วงสัปดาห์นะคะ หลังจากที่การยกเลิกแซงชั่นออกไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาส่วนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอนะคะ ทั้งยอดค้าปลีกแล้วก็ผลผลิตในภาคอุตสาหกรรมนะคะ ก็ยังต้องจับตาดูกันต่อในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วก็ทิศทางดอกเบี้ยในอนาคตนะคะ ส่วนจีนเองเนี่ยเรามองว่าก็ยังน่าจะเป็นปัจจัยลบอยู่ระหว่างจับตารอดูในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่นะคะ คาดจะขยายตัว หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส หนึ่งหก นะ มีโอกาสที่จะหลุดระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดลงไปนะคะ ในวันนี้ทดสอบระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุดสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ลองเดิมตัดขาดทุนออกไปนะคะ สถานะใหม่เข้าลอง เอส ห้าสิบ เอส หนึ่งหก ที่ระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดหรือว่าเหนือกว่านะคะ เป้าหมายทำกำไร เจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุด แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือจุดเปิด ห้า จุดค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ แนะนำลงทุนใน K-Bank เอช หนึ่งหก นะคะ เมื่อวันศุกร์ก็ปิดร่วงลงมาที่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเก้าเก้า บาทนะคะ โดยถ้ามองในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยลงมาด้วยแท่งเทียนที่เป็น bearish นะคะ แล้วก็เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนจะอยู่ใต้เส้น zero line นะคะ มีน้ำหนักอยู่ในทางอ่อนตัวนะคะ ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยคาดกำไรไตรมาสสี่นะคะ ลดลงทั้ง year on year แล้วก็ คิว ออน คิว นะคะ มีค่าใช้จ่ายด้อยค่าได้ที่เข้ามานะคะ รวมถึงการตั้งสำรองสูงเนื่องจาก เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการตั้งสำรองน่าจะสูงต่อเนื่องมาในปี ห้าเก้า ด้วยนะคะ อีกทั้งสินเชื่อที่โตต่ำกว่าคาดนะคะ แม้ว่าราคาหุ้นจะลงมาในระดับหนึ่งแล้ว แต่ด้วยบรรยากาศการลงทุนของตลาดรวมที่เป็นลบก็ยังน่าจะกดดันต่อนะคะ เราเปิด short KBank เอช สิบหก ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท เป้าหมายทำกำไร หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทค่ะ สวัสดีค่ะ